ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์เพื่อความมั่นคงของประชาชน ช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ เถียงแทนเจ้า
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับรายการเถียงแทนเจ้านะฮะเทปนี้ก็ประจำวันที่ 29 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2557 ก็ยังอยู่กับผมครับดีเจซุนโฮแล้วก็คุณป้าสมจิตคู่ชีวิตของคุณลุงสมชายสวัสดีครับคุณป้าครับ
สวัสดีจ้า
เป็นไงบ้างครับพระอาการอาทิตย์นี้
เยอะอย่างที่ฉันบอกเธอหลายครั้งแล้วนะว่า ถ้าพ้นจากศรีราชก็คงไปต่อวัดอรุณอมรินทร์นะ
ฮะ
หลวงพ่อบวชน้อย
ฮะ
นะใกล้ๆ
ฮะ
แล้วแถวนี้ก็สะดวกมีโรงศพสุริยา
อ๋อ
เป็นสุริยาโรงศพอยู่พานนกนี่เองนะ
ฮะ
เขามาจองคิวไว้แล้วนะ
ครับ
ติดแอร์อย่างดีเลยนะเขาทำให้เป็นพิเศษ
อืม ฮะ
ทำให้ฟรีด้วยนะขอให้โฆษณาเขานิดหน่อยเท่านั้นแหละ
ฮะ อ๋อเอ๊ะคุณป้าผมมีข้อสงสัยนิดนึงว่าทำไมเวลากษัตริย์เสียชีวิตเนี่ยหรือว่าคนระดับใหญ่ๆที่เป็นลูกน้องของคุณป้ากับคุณลุงเสียชีวิตคือทำไมต้องอยู่ในโกศนะฮะ
เธอไม่เข้าใจนะคือคล้ายๆว่า เราเนี่ย มันจะต้องอยู่ในที่ที่มันศักดิ์สิทธิ์
อืม
อยู่ในโกศแล้วไม่ได้นอนธรรมดานะ
ฮะ ฮะ
บางทีก็ยืนบางทีก็นั่ง
ฮะ
แล้วก็มีเหล็กเสียบ เธอคงนึกออกว่าเสียบตรงไหนนะ
<laughs>
ที่มันจะอยู่ได้นานที่สุดนะเสียบ
เสียบก้นใช่ไหม
ก็คงตรงนั้นแหละมันไม่มีรูอื่นเนี่ยหรือเธอจะมีรูอื่น
ฮะ ฮะ
ก็เสียบตรงนั้นแหละ
ฮะ
แล้วก็พันไว้อย่างดีแล้วหน้านี่ก็ต้องเอาหน้ากากทองมาใส่
อืม อ่าฮะ ฮะ
มัดตาสังหลายชั้นนะ
ฮะ
แล้วก็ดองอย่างดี
ฮะ
แล้วค่อยเอาไปเผา
อ๋อ
นะเพราะว่าถือว่า อันนี้ไม่ใช่คนธรรมดาอันนี้เป็นเหมือนสมมติเทพ
อืม
ต้องพาขึ้นเขาพระสุเมรุ
ครับ
ไอ้ที่เราเรียกว่าเมรุเนี่ย
ฮะ
มันหมายถึงที่สูง
ฮะ
เขาพระสุเมรุ เขาพระสุเมรุเนี่ยสูงสุดก็ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์
ครับ
มันสูงสูงนะมันอยู่ใกล้สวรรค์
ครับ
นะก็เป็นที่อยู่ของเทพเจ้า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาเผาต้องเผาบนเมรุ
ฮะ
แล้วเราก็เรียกสนามหลวงว่าทุ่งพระเมรุ
ครับผม
ก็คือที่เอาไปเผาศพเจ้า
อืม
แต่ว่าจอมพลปมันแปลก
ฮะ
มันเอาไปเผาศพผู้วีรชนปราบกบฏบวรเดช
ครับ
เป็นครั้งแรกเลยที่มันเผาคนธรรมดาเนี่ยนะ
ฮะ
ตอนปราบกบฏบวรเดชแล้วมีทหารเสียชีวิต
ครับ
เอาไปเผาที่สนามหลวงนี่แหละ
อืมก็เคยมีเอาประชาชนไปเผาที่นั่น
ใช่ครั้งแรกเลยจอมพลปมันทำผิดประเพณี
ครับ
มันเอาวีรบุรุษที่ปราบกบฏบวรเดชนี่ไปเผา
อ๋อ
มันจะทำแบบประชดเจ้า
อ๋อครับผมอ่ะทีนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมคุยค้างไว้เกี่ยวกับเรื่องของกองทุนอนันทมหิดลนะฮะเราก็จบประเด็นตรงนั้นกันไป ทีนี้มันมีโครงการโครงการหนึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นโครงการส่วนพระองค์หรือว่าเป็นโครงการในของส่วนของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะก็คือโครงการชัยพัฒนาที่เอากังหันน้ำมาตีตีตีเนี่ยคือน้ำก็ไม่ได้หายเน่าอะไรเนี่ยนะฮะคือผมอยากจะถามคุณป้าว่าโครงการนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
อันนี้เธอต้องเข้าใจก่อนนะว่าคนทั่วไปมักจะให้ร้าย
ฮะ
กษัตริย์ว่าอันนั้นอันนี้
อืม ครับ
ที่จริงเนี่ยทรัพย์สินอย่างที่ฉันพูดแล้วว่ามันแยกเป็นสองส่วนออกจากกัน
ครับ
คือทรัพย์สินส่วนมหากษัตริย์
ฮะ
อันนี้ไม่ใช่ของในหลวงนะ
ฮะ
แต่บังเอิญว่าในหลวงท่านเป็นกษัตริย์
อืม
แล้วบังเอิญว่าท่านมีสิทธิ์ใช้แต่คนเดียว
ครับ
คนอื่นห้ามยุ่ง
ฮะ
แต่ว่าจริงๆโดยกฎหมายมันเป็นของกษัตริย์
ครับ
ทีนี้ส่วนพระองค์เนี่ยก็คือของส่วนตัว
อ่า
ไอ้โครงการต่างๆไทยพัฒนาราชประชานุเคราะห์
ฮะ
ศิลปาชีพ
ฮะ
สายใจไทยพวกนี้นะ
อืม
หรือ number one number two number three เนี่ย
ครับผม
มันเป็นโครงการส่วนพระองค์
ครับผม
คือออกเงินตัวเอง
ฮะ
นะใช้เงินตัวเองออกนะ
และไอ้โครงการดอยคำที่ไปถูกจับยาเสพติดนี่โครงการส่วนพระองค์หรือเปล่าฮะ
ก็เรียกโครงการหลวงโครงการส่วนพระองค์ไงล่ะบังเอิญเดี๋ยวฉันขอแก้ข่าวนิดนึงนะ
ฮะ
ลุงสมชายก็ชี้แจงไปแล้วว่าไอ้ที่ไปโดนจับผงขาวตาสิงโตเหยียบโลกนี่นะ
ฮะ
มันเป็นความเข้าใจผิดนะไอ้คนแพ็คถุงอ่ะมันตาบอดสี
อืม ฮะ
แทนที่จะหยิบสีเหลืองอ่ะ
ฮะ
เป็นถุงนมสีเหลือง
อ่า
มันไปหยิบผงขาวแทนเป็นสีขาว
<laughs> ฮะ
ตอนนี้ลุงก็บอกเธอแล้วไม่ใช่เหรอว่าท่านได้สั่งไปแล้วให้เอามาเปลี่ยน
อืม
เอาถุงขาวมาเปลี่ยนเป็นถุงนมถั่วเหลือง
ฮะ อ๋อ
นะเป็นความเข้าใจผิดเป็นเรื่องเล็กๆเลยแหละ
แล้วจะเก็บไว้ทำไมล่ะครับในดอยคำเฮโรอีนเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไร
เธอก็ไม่รู้มันเป็นเรื่องของกงสีเธอรู้จักกงสีไหม
ฮะ อันนี้ไม่รู้จัก
เป็นเรื่องของครอบครัวนะธุรกิจในครอบครัวมันมีมาแต่ดั้งเดิม
อืม
ไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ คือต้องรับผิดชอบกันเองนะ
ฮะ
ใครโดนจับแล้วก็จะเกี่ยวไปนะ
อ๋อ
ไม่ให้มายุ่ง
ฮะฮะ
เท่านั้นเองอะไรเธอต้องคิดนะว่านะ
ฮะ
บางทีเนี่ย คนเราบางทีเราก็ไม่อยากทำหรอกแต่บังเอิญว่ามีช่องทาง
ฮะ
มีสิทธิพิเศษ
อืม
ถ้าไม่ใช้เขาก็จะหาว่าโง่
อ๋อ
พาสปอร์ตเราเนี่ยเป็นพาสปอร์ตเจ้านะ
ฮะ
ไปไหนมาไหนเนี่ยก็มีสิทธิพิเศษใช่ไหม
ฮะ
แล้วถ้าไม่ใช้สิทธิอันนี้นะไม่ต้องตรวจไม่ต้องอะไรเลยเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่เอาอะไรไปขายเมื่อก็จะโง่ใช่ไหมเธอมีญาติการบินไทยหรือเปล่า
อืม ไม่มีฮะ
แต่การบินไทยเนี่ยพวกแอร์โฮสเตสก็จะเอาของของนี้มาขายใช่ไหม
ครับ
บางคนก็กระจอกหน่อยเอาของสายการบินไปจิกมาขายก็มี
อ่า
นะทีนี้เนี่ยเราได้รับสิทธิพิเศษ
ฮะ
โครงการทุกอย่างของเราเนี่ย
ครับ
มันมีคนมาประเคน
อืม
ให้ถือหุ้นลง
ฮะ
ถือนั่นถือนี่นะ
ฮะ
ธุรกิจเราเนี่ยบังเอิญว่าเราเป็นพระเจ้าแผ่นดิน
ฮะ
เป็นพระราชินี
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ คนก็มาหา
อ่า
มาคะยั้นคะยอ
ครับ
มาชี้ช่อง
ฮะ
ให้ทำนู่นทำนี่
ฮะ
มันจะได้เงินได้ทอง
อืม
แล้วถ้าเป็นเธอเธอจะทำไหมล่ะ
ก็
มันมีช่องทางเราก็ต้องทำดิเพราะว่า
ฮะ
พ่อแม่สอนมานับขึ้นที่ตัก
อืม
มีจังหวะทำก็ต้องทำใช่ไหมล่ะ
ฮะ
เธอว่าฉันได้ยังไงล่ะถ้าเป็นเธอเธอก็ทำใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้ฮะว่าผมจะทำไม่ทำก็มันยาเสพติดนะฮะ
ถ้าเธอไม่ทำเธอก็โง่นั่นแหละ
อ๋อครับผม
ในเมื่อไม่มีคนก็ตรวจเธอก็ขนไปที่
ทีนี้ที่คุณป้าบอกว่าเคลียร์ออกเคลียร์ออกเนี่ยคือเหมือนกับทางยุวธิดาหรือเปล่าที่ว่าเคลียร์ออกอย่างนั้นน่ะ
อันนั้นไม่ได้เขี่ยออกเรียกว่าฉีดหัวไปเลย
อ๋อครับ
เพราะว่ามันเสื่อมเสียนะ
ฮะ
คือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะต้องรับผิดชอบเองนะ
อืม
อย่าให้มายุ่งกับครอบครัว
ฮะ
ยุ่งกับครอบครัวแล้วมันจะตายทั้งรังนะ
อืมอืม
ตายทั้งคอกตายทั้งบาง
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องตัดเขาเรียกว่าตัดตอนออกไป
ฮะ
เธอรู้จักตัดตอนไหม
ครับผม
เหมือนตอนทักษิณนะ
ฮะ
พวกยาบ้าใช่ไหมเขาก็มีการฆ่าตัดตอน
ครับ ครับ
อันนี้วิธีเดียวกันนั่นแหละ
ฮะ
นะอย่าให้มันมาเสื่อมเสียถึงวงตระกูลถึงกงสีส่วนรวม
ฮะทีนี้เรามากลับมาคุยเรื่องโครงการชัยพัฒนาดีกว่าโครงการสร้างกังหันน้ำทีนี้ประชาชนส่วนหนึ่งเขามองเห็นว่าเอ๊ะโครงการนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาอย่างถูกต้องแล้วก็ยั่งยืน อันนี้ผมอยากจะถามคุณป้าว่าโครงการนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
โครงการนี้นะคำว่าชัยเนี่ยแปลว่าอะไรเธอรู้ไหม
ฮะ ครับ
ชัยก็คือชัยชนะ
ชัยชนะ
คือชัยชนะพัฒนาคือว่า เราต้องเอาชนะด้วยการพัฒนา
อืม
สมัยก่อนนี้นะ เราถือว่าอเมริกามาช่วยปราบคอมมิวนิสต์
ครับ ฮะ
โดยการสร้างความเจริญ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะชนะพวกคอมมิวนิสต์ได้
ฮะ
เราก็ต้องเอาความเจริญ
ฮะ
เอาการพัฒนา
อืม
มาเป็นเป้าหมาย
ฮะ
นะอันนี้เราใจพัฒนาแต่เรื่องกังหันเนี่ยนะ
ฮะ อืม
บังเอิญวันนั้นลุงแกก็ไม่รู้
ฮะ
แกไปหยิบขึ้นมา
ฮะ
แล้วแกก็ดูดูไป
อ่า
ปรากฏว่าลูกน้องเขาบอกว่าดี
ฮะ
ยกย่องกันใหญ่เลยลุงแกก็ตกใจ
ฮะ
ลุงก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะ
ฮะ
ในเมื่อลูกน้องเขายกย่องอยู่